สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ถอดบทเรียนจากปี 2021 นี้ คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนมากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งคิดได้ว่าต้องทำเลยไม่ได้จัดสตูเท่าไหร่ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยสำหรับใครหลายๆคน เป็นปีที่มันมีความเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากๆครับคุณผู้ฟังโควิด -19 เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้สิ่งต่างๆเนี่ยหมุนเร็วขึ้น โลกมีการหมุนเร็วขึ้น ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าคนที่ได้เปรียบเนี่ยคือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดครับ มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่เปลี่ยนไปแล้วก็คาดว่าจะไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้อีกแล้ว จนมันกลายเป็น new normal แล้วก็จะเข้าสู่ next normal ในปีหน้าเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะขึ้นไปอีกทั้ง Metaverse โลกของ DeFi ที่กำลังจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ Cryptocurrency ที่เริ่มจะมีอิทธิพลกับโลกในยุคนี้มากขึ้นครับ บทเรียนที่ผมสามารถถอดออกมาจากปี 2021 นี้เนี่ย มันก็จะมีหลายๆบทเรียนที่ผมมองว่า หากเราจะเริ่มพัฒนาในจุดๆหนึ่ง ไอ้บทเรียนเนี่ยจะเป็นจุดที่เราสามารถเอามาเป็นแกนหลักได้ครับ ข้อ 1 เตรียมพร้อมกับช่วงเวลาที่เลวร้ายไว้เสมอ อย่างที่ผมได้บอกไปครับโควิด -19 เนี่ยมันก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราทุกๆคนไว้ ดังนั้นเนี่ยการที่เราคิดถึงช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดไว้ เราจะเจอกับช่วงเวลาที่น่าอภิรมย์ครับ ในบทเรียนนี้ผม ได้มาจากคุณโรเบิร์ตคิโยสกิในหนังสือพ่อรวยสอนลูกผมชอบมากๆ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกครั้งนะครับ จงเตรียมพร้อมกับช่วงเวลาที่เลวร้ายไว้เสมอ แล้วเราจะพบกับช่วงเวลาที่น่าอภิรมย์ผมมั่นใจเลยว่าประโยคนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ข้อที่ 2 ครับ ไม่ว่าเป้าหมายคืออะไร ความสม่ำเสมอคือกุญแจ อันนี้ผมมักจะพูดให้คุณผู้ฟังเนี่ยบ่อยนิดหนึ่ง เพราะว่า หากหนึ่งวันเราตั้งใจที่จะออกกำลังกายแบบหนักๆเลยเนี่ย มันย่อมเทียบกับการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอแต่อาจจะไม่ได้หนักเท่านะครับ ความสม่ำเสมอเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงช่วงแรกๆอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมากจนแทบจะมองไม่เห็น แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นจนเหมือน ต้นไม้มันโตจนเราเห็นได้ทันตาเลยว่าเอ้ยมัน ความสม่ำเสมอที่เราสะสมไว้เนี่ยมันกลายเป็นรางวัลให้เราจนวันนึงเนี่ยมันเป็นความคุ้มค่าที่สุดในชีวิตที่เราได้ลงทุนไปครับ ข้อที่ 3 ครับ สุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าผมเป็นคนที่ดูแลและเห็นคุณค่าของสุขภาพมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีช่วงหนึ่งที่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ บางคนอาจจะหนักกว่านี้ ซึ่งคนที่เคยอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะรู้เลยว่า ช่วงเวลาที่สุขภาพดีเนี่ยมันควรจะเป็นช่วงเวลาที่เรา enjoy กับชีวิตมากที่สุดครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ยเราแทบจะไม่มีแรงไม่มีอารมณ์ไปทำอย่างอื่นไปทำเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้เลย ผมเลยเข้าใจเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยพอถึงจุดหนึ่ง พอเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาสุขภาพย่ำแย่เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าความสำเร็จที่เขาได้สร้างมาเนี่ยแทบจะ เทียบไม่ได้เลยกับสุขภาพที่เขาต้องแลกไปครับ ข้อที่ 4 เรียนรู้ที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด ซึ่งบทเรียนนี้ผมเข้าใจเลยว่าการฟังที่ดีเนี่ยมันจะพาเราไปอยู่ในจุดที่ไกลจากเดิมมากๆครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยคนที่พูดเก่งมีเยอะกว่าคนที่ฟังเก่งหลายเท่าตัวอย่างที่ผมเคยได้บอกไปในหลายๆคลิป การที่เราฟังจริงๆเนี่ยไม่ใช่ฟังแค่คำพูดไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะโต้ตอบครับฟังสีหน้าฟังแววตาฟังภาษากายของเขาให้ออก แล้วเราจะได้บทเรียนอะไรต่างๆยิ่งเราสามารถฟังคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเราเนี่ยและเราตั้งใจฟังเขาจริงๆอย่างแรกเลยคือเราจะได้เรียนรู้จากเขาและอย่างที่สองคือเราจะดูเหมือนว่าเราตั้งใจเราเคารพอีกฝ่ายหนึ่งและเราก็จะได้รับเกียรตินั้นกลับมาครับ ข้อที่5ครับ growth mindset เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างมันขึ้นมา ยิ่งในปัจจุบันครับคุณผู้ฟังความรู้ที่เราเคยมีเมื่อก่อนในอนาคตอาจจะเป็นความรู้ที่ต้องใช้คำว่าไร้ประโยชน์ก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรมีเลยก็คือการปรับตัวการมี growth mindset การมี growth mindset คืออะไรก็คือ เมื่อเราได้รับความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราต้องเปิดใจครับ ยิ่งในทุกวันนี้นี่ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆก็อาจจะต้องมีการกลั่นกรองนิดนึงว่าช่วงเวลาไหนเราจะเรียนเรื่องอะไรอย่างปีนี้เนี่ยผมก็ไปเรียนเรื่องของ DeFi เรียนเรื่องของเกี่ยวกับ Cryptocurrency ค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมมองว่ามันจะเป็น สิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนโลกและตอนนี้มันกำลังค่อยๆเปลี่ยนโลกไปทีละนิดครับถ้าเราไม่เรียนรู้มันเลยเนี่ยเราอาจจะต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลังในที่สุด ซึ่งก็อาจจะมีเรื่อง Metaverse มีเรื่อง EV ผมมั่นใจเลยว่า EV เนี่ยในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีอิทธิพลกับวงการยานพาหนะเพิ่มมากขึ้นมากๆดังนั้นการมี growth mindset สำหรับผมเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะไม่ต้องเรียนรู้1วันอาจจะไม่ต้องเรียนรู้ให้มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดแต่เราต้องเรียนรู้ให้มันสม่ำเสมอครับอย่างน้อยวันละ 1% ก็ยังดี อย่างที่ผมได้เคยบอกไว้เราไม่สามารถทำ1เรื่องให้ดีได้ 100% แต่เราสามารถทำให้100เรื่องเนี่ยดีได้วันละ 1% ได้เสมอครับ ข้อที่6ครับให้เวลากับความสัมพันธ์ที่ดีสร้างสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนประสบความสำเร็จ จากที่ผมได้เคยพูดไว้ก่อนในหลายๆคลิปเนี่ย หากเรามีคนที่รายล้อมไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คนที่มี growth mindset มีคนที่คอยให้กำลังใจเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายได้เร็วขึ้นมากๆครับ แต่คนส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอก็จะอยู่กับกลุ่มคนที่ใช้เวลาไปกับการพูดถึงเรื่องของคนอื่นใช้เวลาไปกับการทำในสิ่งที่ไม่ได้พัฒนาอะไรมันจะฉุดรั้งอะไรบางอย่างไว้ในชีวิตครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้พบกับคนที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งได้คำแนะนำได้เรียนรู้จากเขาจากการฟังเขาเนี่ย มันทำให้ผมได้ มีพลังมากขึ้นครับมันทำให้ผมรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรรักษาไว้เป็นอันดับแรก ถ้าตอนนี้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความ toxic รอบๆตัวเนี่ยมันก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาทบทวนว่าความสัมพันธ์ที่มีตอนนี้ มันควรจะมีอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนแปลงครับ ข้อที่7ครับเงินมีไว้ย่อมดีกว่าไม่มีเสมอ ควรที่จะเตรียมเงินไว้ในช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตเนี่ยถ้าเรามีเงินที่เพียงพอที่จะเลี้ยงชีพอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตกงาน หากให้ผมแนะนำก็อาจจะเป็นเตรียมเงินสำหรับใช้จ่ายโดยที่ไม่มีงานไว้สัก7เดือนหรือ1ปีเนี่ยจะถือว่าเป็นจำนวนเงินที่พอเหมาะ ซึ่ง ถ้าเรามีเงินมากพอที่จะ ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีงานเนี่ยเราจะมีความสุขและสามารถนอนหลับได้ดีมากขึ้นครับ ข้อที่8ครับคนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนที่ไม่อิจฉาใครเลย เพราะว่าคนที่ไม่อิจฉาใครเลยเนี่ยเขาจะไม่จำเป็นที่จะต้อง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วมันจะไม่ทำให้เขามีความทุกข์ครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังมีความอิจฉาอยู่เวลาเห็นคนประสบความสำเร็จซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ต้องฝึกนะครับมันอาจจะไม่ได้ทำได้ภายในวัน2วันแต่ผมก็พยายามไม่ใช่ว่าไม่อิจฉานะครับแต่ให้ความเคารพในความพยายามของเขาและถอดบทเรียนจากเขาเนี่ยมาปรับใช้ในการใช้ชีวิตของผมเอง มันเรียกว่าใช้ความอิจฉาให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือการเอาบทเรียนจากเขาเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ และอย่าใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉาครับแต่ใช้ชีวิตให้คนอื่นเนี่ยเคารพเราแทน ข้อที่9ครับชีวิตคนเรามีอยู่3วัน คือเมื่อวานครับซึ่งเราใช้ไปแล้วและเอากลับมาไม่ได้ วันนี้ซึ่งเรากำลังใช้อยู่และใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับและวันพรุ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าดังนั้นครับหากเรายังมีโอกาสใช้ก็เลือกทำในสิ่งที่ดีและมีความสุข ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆคนนะครับช่องนี้ก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์พัฒนาหัวข้อและผมมั่นใจว่าหากคุณผู้ฟังอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยช่องของผมจะเป็นคนหนึ่งที่ ทำให้เราไปถึงจุดๆนั้นครับผมจะเป็นส่วนหนึ่งที่พาเราไปถึงจุดๆนั้น ไว้เรามาเจอกันในปีหน้านะครับในวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกคนครับ